สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะเป็นที่ทราบกันดีว่าพี่ฟอร์นะคะ ย่างก้าวเข้าสู่ในวัยแบบเลขสามนะคะมันไม่ได้สามต้นๆแล้วนะเริ่มสามกลางๆแล้วนะคะ และเป็นที่รู้กันว่าผู้หญิงในวัยเลขสามเนี่ยการดูแลตัวเองเนี่ยจะต้องแบบว่า advance มากยิ่งขึ้นมากกว่าเด็กวัยใสนะคะ
เพราะเมื่อเวลาเราเนี่ยอายุเริ่มแบบเลขสามแล้วเนี่ยระบบต่างๆในร่างกายนะคะโอ้โหบอกเลยว่าทำงานได้แบบช้ามากทานเท่าเดิมเอ๊ะแต่ทำไม
พุงเบ้อเร่อเลยทำไมขาหยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งทำไมผิวฉันแบบดูไม่สดใส และการดูแลตัวเองนะคะ ในวัยเลขสามบวกเนี่ยแน่นอนเลยต้องทำอะไรทุกอย่างให้มันควบคู่กัน ทานอาหารให้เป็นประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และก็ทานอาหารเสริม พี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนทานอาหารเสริมและกล้าบอกได้แบบแบบยังไม่โกหกเลยนะ เป็นคนที่ทาน Collagen และทานมาในที่แบบระยะเวลาที่แบบนานแล้ว พี่ฟอร์ทานตั้งแต่ตอนที่เขาฮิตใหม่ๆเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ พี่ฟอร์ทานเป็นแบบเพียว Collagen เป็นแบบ Collagen powder ธรรมดาเลย ไม่มี flavor ใดๆทั้งสิ้น และในปัจจุบันนี้นะคะ พี่ฟอร์ก็ได้วนกลับมาทานแบบนั้น นี่เลยจ้ะ นี่วิธีการดูแลตัวเองของพี่ฟอร์ พี่ฟอร์เลือกทาน Amsel เปปไทด์ไตรเปปไทด์ Collagen Collagen ตัวนี้เป็น Collagen ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และเป็นเพียว Collagen นะคะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบ ซอง ปริมาณของ Collagen เนี่ยเขาจะอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ จริงๆอ่ะเราสามารถทาน Collagen ตัวนี้ได้วันละถึงสองซองเลยนะ แต่พี่ฟอร์ทานแค่วันละซอง ส่วนประกอบที่สำคัญใน Amsel มี fish collagen peptide ทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว Collagen ไตรเปปไทด์มีประสิทธิภาพในการดูดซึมที่ดีทำให้เห็นผลได้ไวกว่า Hydrolysis Collagen ทำให้ผิวกักเก็บน้ำและมีความชุ่มชื่นได้มากกว่าปกติ วิธีการทาน Amsel นะคะ ง่ายๆเลยก็แค่ฉีกซองนะคะ อย่างนี้นะ ฉีกซองปุ๊บ พอเราฉีกซองนะคะ เราสามารถไปผสมกับน้ำผลไม้ต่างๆ แต่พี่ฟอร์เนี่ยบอกเลย พี่ฟอร์จะชอบทานในตอนเช้า เพราะตอนเช้าพี่ฟอร์จะชอบดื่มนมอุ่นๆ หรือชาเขียวมัทฉะ หรือบางวันเนี่ยก็ดื่มโกโก้ แล้วก็ผสมไปนะคะ แล้วก็เข้าเข้ากัน แล้วก็ดื่มในตอนเช้า Amsel เปปไทด์ไตรเปปไทด์สามารถผสมกับน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ เพียงแค่เราฉีกซองลงไปในแก้วเปล่า แล้วเราก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดา ผสมไปแล้วก็คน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 ให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ดื่มค่ะ พอเราคนๆไป เฮ้ย เมื่อกี้แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะ อยู่ดี พี่ฝนเขาก็ตกแบบตกหนักเลยนะคะ อ่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ชิม แล้วพอเราหยุดคนนะคะ เขาก็เป็นน้ำใสๆ กินแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเรานะคะ มีความชุ่มชื่น เก็บกับความชุ่มชื่น และจะช่วยให้เรานะคะ แก่ช้านั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยพี่ฟอร์เลยเลือกที่จะทาน Collagen นะคะ มาเป็นตัวช่วยโปรดสังเกตเล็บพี่ฟอร์ พี่ฟอร์เนี่ยเป็นคน อันนี้เป็นเป็นคนชอบทาเจล เพราะไม่ชอบทาเล็บบ่อยๆ เพราะเป็นคนทำงานบ้านเอง ถ้าทาเล็บธรรมดา แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แบบหลุดขาดแล้วอะพี่ฟอชอบทาเจลแล้วเนี่ยพี่ฟอทาเจลอันเนี้ยเพิ่งจะสองอาทิตย์เองอะเปลืองเงินอะรู้สึกว่าเล็บยาวแบบเป็นคนเล็บยาวเร็วมากพี่แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยอยากทำสีผมเพราะว่าเราทำสีผมอะเดือนเดียวก็แบบงอกขึ้นมาแล้วอะรู้สึกว่ามันเปลืองเงินมากพี่ฟอร์มั่นใจว่าจากการที่พี่ฟอร์เนี่ยทานคอลลาเจนในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ย ทำให้ปัญหาพวกนี้ ดียิ่งขึ้นเล็บยาวเร็วขึ้นผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ผมยาวเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะแต่อย่าลืมนะคะพี่ฟอร์แนะนำนิดนึงว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายการดูแลตัวเองระยะเวลาทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำควบคู่กันไปเพราะเขาเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาและอย่าลืมนะคะนี่เลยเขามีอย.ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะนี่มีฉลาก จี เอ็ม พี ว่าบริษัทไหนเป็นคนทำสิ่งนี้จำเป็นมากก่อนที่เราจะทาครีมหรือทานอาหารเสริมเนี่ยต้องดูที่มาของเขานะคะว่าบริษัทไหนเป็นคนทำถ้ามีก็ลุยโลดค่ะลืมบอกไปตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะเมื่อเวลาเราทานเนี่ยคือสาวๆบางคนจะกังวลว่า เดี๋ยวน้ำตาลน่ะถ้ามันเผาผลาญไม่หมดมันจะกลายเป็นแป้งแล้วหนูจะเป็นไขมันหนูก็จะอ้วนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะก็เวลาไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศอย่างล่าสุดพี่ฟอพกไปหัวหินใช่ไหมไปหนอนไปสามวันก็พกสามซองแล้วก็ตอนเช้าก็แกะผสมกับโกโก้อะไรอย่างเงี้ยเอาที่เราสะดวกดื่มกับนม Amsel เปปไทด์ไตเปปไทด์คอลลาเจนหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสิบซองราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทสามารถหาซื้อได้ที่ร้านวสันต์ซูรูฮะและร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะ สำหรับวันนี้พี่ฟอหวังว่าการมาอัปเดตการดูแลตัวเองเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะอย่าลืมนะจ๊ะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวการดูแลตัวเองของแต่ละคนสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ